พี่ชานครับ พี่ลงพื้นที่บ่อยไหมครับ
ก็บ่อยนะ ทางธกสเนี่ยส่งให้คำแนะนำเกษตรกรเขา
อืมแนะนำแนะนำเกี่ยวกับอะไรครับพี่
เรื่องสินเชื่อนะสินเชื่อร่วมกลุ่ม
ถ้ามันคืออะไรครับ
สินเชื่อร่วมกลุ่มนะครับที่ผมจะมาแนะนำพี่น้องในวันนี้นะหมายถึงนะครับ เราสามารถ ค้ำประกันร่วมกัน เพื่อยื่นกู้เงินธกส ทั้งนี้และทั้งนั้น เหมือนกับพี่น้องเนี่ยดูแลซึ่งกันและกัน
แล้วคือยังไงคะคุณชาญเราจะทำกันเองเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับและทางธกสเนี่ยยังเปิดโอกาสให้เราเนี่ย กู้เงินกัน และนำเงินที่ได้นะมาพัฒนาการเกษตรของตัวเอง
อืม
หรือเราจะจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาเพื่อทำผลิตภัณฑ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมค่ะ นี่ชาจากพวกเราค่ะคุณชาญลองชิมดูค่ะ
ได้เลยครับ อืมหอมดีนะครับ เออแล้วกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับเป็นยังไงราบรื่นดีหรือเปล่า
ก็ดีค่ะอย่างน้อยๆทำให้พี่ป้าน้าอารู้จักใช้รู้จักจ่ายมากขึ้นค่ะขอบคุณนะคะคุณชาญ
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับถ้าจะขอบคุณนะขอบคุณธกสดีกว่าครับ
อย่างนี้จริงๆเราก็เท่ากับมีหน้าที่แนะนำชาวบ้านใช่ไหมครับ
แน่นอนสิ เรามีหน้าที่ชี้ช่องทางให้เขาคอยประคับประคองเขา
อ๋อครับผม
คิดว่าตัวเองทำได้ไหม
ทำได้สิพี่